สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนะคะ นางสาวประภาพรขุนนาค่ะ มาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับงานวิจัยค่ะ ซึ่งในแต่ละปีนะคะ ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราเองนะคะ ก็ได้มีผลงานวิจัยนะคะออกมานะคะ หลายผลงานวิจัยเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะเราจะพาท่านไปพบกับหนึ่งในนักวิจัยรุ่นใหม่ของคณะพัฒนาการท่องเที่ยวกันค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่กับอาจารย์ ดรพรชัย ศักดิ์ศิริโสภณนะคะ หนึ่งในนักวิจัยรุ่นใหม่ประจำคณะพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ก็ได้ทำเรื่องงานวิจัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ
ครับ
บนพื้นฐานวัฒนธรรมชุมชนบ้านป่าไผ่ของอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เพื่อเป็นการรองรับในการเป็นสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ อาจารย์คะอยากทราบถึงกับเกี่ยวกับแนวคิดนะคะงานวิจัยในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็สำหรับแนวคิดเราก็ออกจะมองในสองประเด็นนะครับหนึ่งเรียกว่าเนื่องจากพื้นที่ของมหาวิทยาลัยแล้วก็ตำบลป่าไผ่นี่คือพื้นที่เดียวกันใช่เราก็มองว่าเราน่าจะพัฒนาสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวกับของเราก่อนแล้วก็ประเด็นที่สองจะมองว่าเรื่องของคณะพัฒนาการท่องเที่ยวตอนนี้มีนักศึกษาต่างชาติมาเรียนทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกว่าจะเป็นประเทศจีนจากฟิลิปปินส์แล้วก็จากจากไต้หวันก็จะมีการเรียนการสอนฉะนั้นเราก็มองว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆมหาวิทยาลัยเพื่อรองรับการเป็นสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะถึงนี้นะครับ
แล้วโครงการนี้ค่ะอาจารย์มีกี่โครงการคะ
ครับโดยภาพรวมของของโครงการของเราก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชนบนฐานวัฒนธรรมป่าไผ่แต่ว่าภายในโครงการก็จะมีแผนงานย่อยๆสี่โครงการก็ประกอบด้วยเรื่องของโครงการที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของการจัดทำแผนกลยุทธ์แล้วก็เป็นโครงการที่สองจะเป็นเรื่องของการรวมกลุ่มการจัดการส่วนโครงการที่สามจะเป็นเรื่องของการจัดการศูนย์วัฒนธรรมชุมชนบนพื้นฐานวัฒนธรรมชุมชนแล้วก็โครงการสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการประเมินศักยภาพโฮมสเตย์ครับ
ค่ะแล้วอาจารย์จะมีแผนในการรวมสี่โครงการนี้เข้าด้วยกันยังไงคะ
ครับโดยวัตถุประสงค์ในแรกของเราคือทำเป็นโครงการชุดและมองจะว่าทำยังไงชุมชนเนี่ยจะมีเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการทำวิจัยอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าโครงการเราเป็นเรื่องของการบริหารจัดการการท่องเที่ยวดังนั้นเราจะเริ่มมองที่ว่าชุมชนตอนนี้ยังไม่มีแผนแผนที่จะทำยุทธศาสตร์เรื่องของการท่องเที่ยวของชุมชนเป็นของเขาเองนั้นก็มองว่าเริ่มจากการทำแผนเสร็จแล้วต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการทำการรวมกลุ่มซึ่งภายในโครงการก็จะบอกว่าภายในชุมชนเนี่ยแต่ละคนจะมีบทบาทหน้าที่ทำอะไรบ้างหลังจากนั้นก็จะเป็นการดำเนินงานต่อเรื่องของการจัดทำศูนย์วัฒนธรรมชุมชนบนพื้นฐานวัฒนธรรมก็จะเป็นเรื่องของการรวบรวมศิลปวัฒนธรรมต่างๆภายในชุมชนเพื่อเปิดเป็นศูนย์ประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการประเมินศักยภาพโฮมสเตย์เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเยี่ยมชมภายในชุมชนป่าไผ่
อาจารย์คะแล้วในโดยส่วนทางคณะเองนะคะได้สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องการทำวิจัยของอาจารย์อย่างไรบ้างคะ
สำหรับของทางคณะเองสิ่งสิ่งแรกเลยที่สนับสนุนเรื่องของทุนในการทำวิจัยเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีทุนก็คงทำวิจัยไม่ได้นอกจากนั้นทางคณะก็ยังมีการสนับสนุนเรื่องของวัสดุอุปกรณ์สำนักงานที่ใช้แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังให้คำปรึกษาด้านการวิจัยต่างๆแล้วโดยมีเฉพาะมีการเชิญผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกมาให้คำติชมหรือว่าคำคอมเมนต์เกี่ยวกับงานวิจัย
อืม คำแนะนำค่ะ
เราก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขงานวิจัยตามที่ผู้ทรงคุณวุฒิได้ให้ข้อเสนอแนะไว้ด้วยจนกระทั่งถึงว่าอำนวยความสะดวกในการทำงานต่างๆให้กับทางผู้วิจัยด้วยนะครับ
ก็ถือว่าทางคณะก็ได้ให้ ความสนับสนุนการการร่วมมือและการร่วมมือนะคะในการทำวิจัยในครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ก็เป็นทั้งผู้สนับสนุนด้วยแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงในการทำวิจัยด้วยครับ
ค่ะสำหรับงานวิจัยที่นี้นะคะอาจารย์ได้นำไปบูรณาการนะคะเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะคะหรือว่าบูรณาการเกี่ยวกับเรื่องการบริการวิชาการของคณะอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับในส่วนของทางการบริการวิชาการนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของภาระ ภารกิจของทางอาจารย์อยู่แล้วแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิชาของการสัมมนาการท่องเที่ยวไปเราก็จะให้นักศึกษาเนี่ยในการลงพื้นที่ในการประเมินศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่อยู่บริเวณรอบชุมชนต่างๆว่าจะเป็นเรื่องของค่ายแทนคุณเองแล้วก็เก้าร้อยเจ็ดไร่ของมหาวิทยาลัยรวมถึงว่าบริเวณต่างๆที่อยู่รอบๆมหาวิทยาลัยเพื่อเราจะมาเอาทำมาเป็นแผนยุทธศาสตร์ของการท่องเที่ยวของชุมชนครับ
สำหรับแผนงานวิจัยนะคะเท่าที่ได้อ่านดูนะคะอาจารย์จะระบุเป็นเทศบาลตำบลป่าไผ่เนาะอยากทราบว่าอาจารย์ทำไมถึงเลือกพื้นที่ตรงนี้คะ
ครับ ครับอย่างที่เราบอกว่าข้างต้นว่าจริงๆแล้วเทศบาลตำบลป่าไผ่เนี่ยก็มีบริเวณพื้นที่ติดกับมหาวิทยาลัยอยู่ใกล้เคียงกันแล้วก็เลือกเอาที่ว่าจะ บริหารจัดการภายในใกล้ๆกับชุมชนก่อนแต่ว่าที่เราเลือกเทศบาลตำบลป่าไผ่เนี่ยจะมีหลายๆตำบลแต่ที่เราเลือกมาจริงๆก็จะอยู่ประมาณห้าตำบลหลักๆเป็นตำบลที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารไม่ว่าเป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัดวาอารามแม้กระทั่งเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมแต่
อืม อืม
ก็จะมีหลายๆชุมชนที่เราเลือกจากความพร้อมก่อน
ค่ะและอาจารย์คิดว่าจะยังขยายไปพื้นที่อื่นๆของอำเภอสันทรายไหมคะเพราะว่ารู้สึกอำเภอเราเองเนี่ยก็มีสิ่งที่น่าสนใจนะคะในหลายๆตำบลเหมือนกันนะคะ
ครับก็จริงๆแล้วเราจะคงต้องทำเพราะในวัตถุประสงค์ท้ายๆมาเรื่องที่ของการทำเรื่องของการจัดการให้เราจะมองว่าสุดท้ายเราก็ทำเป็นเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวได้หลายเทศบาลเข้าด้วยกันแต่ว่าเราจะมองว่าเราเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเราก่อนแล้วก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยจะเป็นเป็นแกนหลักในการทำเนื่องจากว่า สถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ที่ เทศบาลตำบลผ่านไปก็ประสบผลสำเร็จอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
บ้านโป่งเองก็มีเรื่องของการทำโฮมสเตย์ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานแล้วก็จะเป็นการขยายผลต่อไปเนื่องจากว่าเทศบาลตำบลป่าไผ่มีทรัพยากรท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ภูมิปัญญาเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเรื่องของอาหารการกินแม้กระทั่งเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเองเนื่องจากว่าอย่างเช่นที่เรามองว่า
บ้านโป่งใช่ ค่ะ
เราก็จะมี unseen ของแม่โจ้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัดดอยแท่นพระก็จะเป็น
อ๋อค่ะใช่
จุดดึงดูดใจให้กับนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมเทศบาลตำบลป่าไผ่
ค่ะ อาจารย์คะหลังจากที่อาจารย์ได้นำงานวิจัยนะคะลงในพื้นที่เทศบาลตำบลป่าไผ่นะคะอยากทราบว่าทางเทศบาลเองเนี่ยได้นำงานวิจัยของอาจารย์นะคะไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างแล้วก็เขามีการต่อยอดอีกเพิ่มอีกไหมคะอาจารย์
ครับก่อนอื่นก็ต้องอธิบายจริงๆเรื่องของกระบวนการทำแผนยุทธศาสตร์เพราะที่เราทำไปเนี่ยจะเป็นการทำโดยคนในชุมชนทั้งหมดเลยผู้วิจัยเป็นแค่คนที่อำนวยความสะดวกให้แล้วก็ทุกครั้งที่ทำมาก็ได้รับความร่วมมือจากนายก
อืม อืม
เทศบาลตำบลป่าไผ่ซึ่งมานั่งร่วมในการวางแผนการทำแผนยุทธศาสตร์ทุกครั้งที่ผ่านมาแล้วก็สุดท้ายจนได้แผนยุทธศาสตร์ได้วิสัยทัศน์ต่างๆเนี่ยแล้วก็หลายๆโครงการของยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยก็ถูกบรรจุอยู่ในแผนของเทศบาลตำบลในของในปีหน้าและมีการว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชนหรือแม้กระทั่งเรื่องของการปั่นจักรยานต่างๆเพื่อจะอนุรักษ์เกี่ยวกับธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยโครงการต่างๆก็ถูกบรรจุอยู่ในแผนของเทศบาลครับ
ค่ะ อืม อืมก็ถือ
ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นการนำไปใช้ประโยชน์ของเขาต่อๆไปอันนี้ก็จะเป็นก็เป็นโครงการเร่งด่วนภายในระยะสั้นๆแต่โครงการระยะยาวที่ชาวบ้านกับทางที่ทางเทศบาลได้ร่วมมือกันทำก็มีประมาณเกือบสามสิบโครงการตลอดทำซึ่งสี่ปีที่ที่จะถึงนี้
ใช่ไหมคะอ๋อ อืม อืมก็ถือว่าเป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างทางคณะพัฒนาการท่องเที่ยวเองกับทางเทศบาลตำบลป่าไผ่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ถือว่าเป็นการร่วมมือที่ดีกันมากเลยนะคะอาจารย์
ครับ
อาจารย์มีการจะนำเสนอในรูปแบบใดบ้างนะคะ
ครับตามที่ได้ตกลงกับทางผู้วิจัยในทีมเราคิดว่าเมื่อทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยน่าจะทำทำเป็นบทความวิจัยออกมาคนละหนึ่งฉบับเพื่อตีพิมพ์นะครับเพราะว่าทางทางคณะของเราเนี่ยก็จะสนับสนุนเรื่องของการตีพิมพ์ต่างๆอยู่แล้วแล้วก็น่าจะเป็น
อืม
เป็นประโยชน์กับคนที่ที่ได้อ่านของงานวิจัยว่าจริงๆแล้วในการพัฒนาการท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันจะมีวิธีการการดำเนินงานอย่างไรบ้างซึ่งแต่ละชุมชนเนี่ยก็จะมีบริบทไม่เหมือนกันแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นการทำบทความวิจัยออกมาสี่ฉบับเป็นอย่างน้อยภายในปีหน้านะครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์ดรพรชัยศักดิ์ศิริโสภณมากนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะแล้วก็ขอให้นะคะงานวิจัยของอาจารย์นะคะต่อยอดจาก เทศบาลนี้นะคะตำบลป่าไผ่เนาะเราเริ่มโครงการจากเทศบาลตำบลป่าไผ่นะคะไปยังเทศบาลอื่นๆนะคะของอำเภอสันทรายเพื่อที่จะได้เป็นการบูรณาการนะคะระหว่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราเองแล้วก็ทางอำเภอสันทรายด้วยค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์